สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน แรกนี่ก็พอกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เขาเว้นเขาเว้นอีกมือที่สี่ <laughs> เขาเว้นอีกมือที่สี่แล้วพี่น้อง สามสี่มือเลี่ยนกันแล้ว มือนี่ก็มาคือเราเหมือนเดิมพี่น้อง มารักษาการ ให้ความปลอดภัยแก่ลูกแก่หลานของเฮาเออหมู่พวกพ่อแม่พี่น้องเออ กินเหล้าเมายาแล้วก็ ให้ขับรถขับลากะระมัดระวัง สวมหมวกกันน็อก อย่าลืมหมวกกันน็อก ไปใส่มาใส่ ใส่หมวกกันน็อกตั้งสติให้มันดี ก่อนสิสตาร์ทรถ <laughs> ตั้งสติเออก่อนสตาร์ทเพิ่นว่าเออ ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งกินเหล้าเมายากะอย่า ออกไปข้างนอก กินแล้วก็อย่าขับรถขับลามันเมา เมาแล้วก็นอน อ่าพี่น้องเนาะ เบิ่งซอยกัน ปีใหม่นี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆ ทุกผู้ทุกคน ปีใหม่ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย <laughs> ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนปีใหม่นี่ อ่ะบ่มีหยังหลายไก่น้อยก็ขออวยพรให้ ทุกผู้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ปีใหม่ นะ ปีเก่าโรคภัยไข้เจ็บก็ให้มันหายไปครับปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ก็มีแต่แนวดีๆเข้ามา หาพี่หาน้อง หาสู่ผู้สู่คน มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามา ปีใหม่ อยู่ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คน <laughs> อ่ะ ไก่น้อยก็ บ่มีหยังหลาย มาดูแลลูกหลานก็โอ้ดีอยู่ปีนี้พี่น้อง บ่มีหยังปลอดภัย <laughs> ตำบลหน้าดีนี่ สามสี่มื้อมานี่ปลอดภัยบ่มีหยัง มิด <laughs> คนหนุ่มก็กินอยู่กับหม่องกับที่ดีอยู่พี่น้อง บ่มีเพี้ยนพ่านขับรถขับลากับบ่ปืดปืดพาดพาด ถือว่าดีอยู่ อ่ะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ปีใหม่นี่ก็อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆอ่ะ สำหรับไก่น้อยลอยลมก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ